เคสนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าปั๊มน้ำทำงานไม่ตัดเลยนะครับ แล้วก็มาตรวจเช็คแล้วได้ยินเสียงประมาณนี้
ว่าแล้วก็มีตัวนี้
เดี๋ยวลองเจาะดูครับว่าจะใช่หรือเปล่า
รู้แล้ว ถูกแล้วถูกจุดแล้วเข้าใจแล้ว เออดังวันนี้ดังวันนี้
เนี่ยโจทย์ของเราวันนี้นะครับ ฝั่งด้านนู้นจะเป็นวาล์วฝักบัวครับเป็นในห้องน้ำมีกระเบื้อง โจทย์ของเราก็คือให้ซ่อมฝั่งนี้ เจาะยังไงก็ได้ครับไม่ให้กระเบื้องฝั่งห้องน้ำมีรอยมีปัญหาเดี๋ยวเราลองมาทำดูครับว่าเราจะทำสำเร็จหรือเปล่า วิธีการตัดท่อในช่องแคบของเรานะครับ เราก็ใช้ตัวมัลติทูลครับเป็นตัวตัดท่อครับ ตัดง่ายตัดเร็วนะครับ จบงานไว จุดที่รั่วนะครับ โดนตะปูปัก มันน่าจะปักนานแล้วแหละ แต่ว่ามันเพิ่งรั่ว
เออเดี๋ยวเพิ่งมารั่ว